เอื้อกำลังปลู
ปลูกอะไรลูก
กหัว
หัวอะไร <laughs> ปลูกหัวอะไร <laughs> ปลูก
ไม่รู
เขาเรียกว่ากวักมรกต
้ กวักมรกต
โอ้จะรอดไหมเนี่ยต้นเนี้ย
ยัดดูดิ
ฮะ
ดูดินวดปลาหมึก
มันหนวดปลาหมึกที่ไหนแล้วรากมัน รากมันลอยอย่างงี้จะตายหรือจะเป็นเนี่ย
เนี่ยตาย เนี่ยเอาดินมากบดิ
เดี๋ยวเอารากออกก่อนเอารากลงก่อน เนี่ยพี่เอื้อรากลงก่อนจะ ดันรากข้างนั้นขึ้นดันรากลง ดันรากลงไปที่ราก นั่นเราเรียกรากไม่ใช่เรียกหนวดปลาหมึกแล้วเราก็เอาดินใส่ลงไป ใส่ไปใส่ไป
ถ้ามันมิดหัว
เกษตรกรรุ่นใหม่เลยนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย เห็นหนวดปลาหมึกอีกแล้ว เอาใส่หน่อยใส่หน่อย ใส่ดินใส่ดิน นี่ พี่เอื้อกลบสิ เนี่ยเอากด กดไม่ต้องแรง
ย่าเหมือนผมทรงใหม่
ค่อยๆ
ย่าอันนี้ไม่มีผมมันเติมผม
เกษตรกรรุ่นใหม่เลยนะเนี่ย
ย่า
ครับ
ต้น กระถางบอกผมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณเรื่องอะไรล่ะ
ขอบคุณเรื่องที่ไม่มีผมแล้วก็กลับมีผมเหมือนเดิมผมต้นไม้
เขาเรียกรากลูกไม่ใช่ผม ไม่ใช่หนวด
ในนี้ หมายถึงอันนี้
ก็นั่นแหละอ้าวเรียบร้อยแล้วเห็นเปล่า
ใบอ่ะ
นี่
ย่า ย่า
ครับ อันนี้ของพี่เอื้อของพี่เอื้อพี่เอื้อถือไว้ไหนดูสิ ผลงานนี้ ปลูกเองใช่ไหม
ใช่
<laughs>